แม่ดูช้าง
โอเค แชะ
มัน
ฮะ
มันขึ้นไม่ไหว
<laughs> มันขึ้นไม่ไหวตัวมันใหญ่ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวหล่น
อย่าจับห้ามปีน ห้ามปีน
มาลงมาลูก
ลงมาลงมาไม่ให้ปีน
โอ้โห มาขี่ช้างแล้ว แชะ
เหมือน ไหมอ่ะ
ไหนอ่ะ
เหมือนไหม
เหมือน
เอาไปดูหมา
ไปดูหมากัน
หมาไม่เห็นเดินย้อน
นี่ลูกบอล
ไหนลูกบอล
นี่
เหรอลูกบอลมาเล่นน้องพรีมมาเล่นลูกบอลเหรอ อ้าวน้องพรีมขี่อะไรเนี่ย น้องพรีมน้องพรีมมาขี่อะไรเนี่ย อุ้ยน้องพรีมไปดูช้างดิ
หมู
ไหนอ๋อหมูไปดูหมูดิ ไหนหมู
จับได้
จับได้
ป๋าชอบลูกบอลไหม
ฮะน้องพรีมชอบลูกบอลไหมอ่ะ
น้องเกาะลูกบอลไปแล้ว
<laughs> น้อง ไม่เข้าแล้ว ไปทางไหนต่อ
ไปตรงนี้ไก่
น้องจับอะไรอ่ะ
น้องจับหอยทาก
ไหน
หอยทาก
นี่นี่นี่ เนี่ย
อะไร
หอยใช่หอยทากไหม
เห็น
หอยทากสีอะไรอ่ะ
สีแดงสีขาว
สีขาวมีสีอะไรบ้าง
สีดำ
สีดำแล้วสีอะไรอีก สีอะไรอีก
สีดำ ไม่ หมา
หมา
จุด นี้เราเจอเปล่า
ไม่ใช่จุดนะลูก
ไหนตูดหมา ตูดหมา
แม่ ป่าใหญ่ เป็นที่นั่ง
ที่นั่ง โอ้ยอย่าไปผลักหมาเดี๋ยวหมาล้ม
ไอ้ลูก
ถ่ายรูป อืม อุ้ยเก้าอี้
ตรงนี้ เยอะดีค่ะ
แชะ นั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งลูกมะม่วง
น้องพรีมนั่งก้อนอะไรอ่ะ ฮะ มี
นั่งลูกมะมะละกอ
มะละกอ มี มีกี่สี
สองสี
สีอะไรบ้าง
สีม่วงสีเหลืองสีน้ำเงินสี
สีอะไร
เหลือง
สีเหลือง สีเหลือง
เจ๊
แชะ <laughs> ไปต่อ
สีฟ้า
อ่ะ นั่งสีฟ้า อ่ะ นั่งสีไหนต่อ
นั่งสีเหลือง
นั่งสีเหลือง แชะ
ลงมาอย่าไปนั่งเขาอุตส่าห์ตั้งชื่อ
หนูจะนั่ง
ไป เออ อ่ะ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ไป
ไปดูอันนี้ไม่ได้เหรอ
นู่น ไปดูเพิ่ง
ไปไหน
นู่น
เจออะไร
ไปดูเดี๋ยวทางนู้นเนี่ย นู่น เนี่ย
เกาะลูกบอล
โอ้ย เกาะลูกบอล โอ้โห เกาะลูกบอลเลย
เกาะอันนี้
เออ
เกาะสีทอง
สีอะไรบ้างอะ
สีเขียว
สีเขียว เกาะสีเขียว ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร เดี๋ยวล้น เดี๋ยวล้นไม่เอา เดี๋ยวล้นนะ ไม่เอา เดี๋ยวหงายหลัง
โอเค
นี่ตัวอะไรอะ
ตอนนี้เค
จระเข้กับอะไร
กับหมา
จระเข้หมาอย่าไปผลักมันเดี๋ยวมันหล่น
จับได้
จับได้ไหม
จับได้
<laughs> ขี่กบ
อืม
ตัวอะไรอะพิมพ์ขี่ตัวอะไรอะ พิมพ์ เบบีขี่ตัวอะไรอะ
กบ
กบ ข้างหลังอะจะขี่คอหนูแล้ว ขี่คอเบบีแล้วอะ อยู่ข้างหลังน่ะ น่ะ พิมพ์ นั่นตัวอะไรอะ ข้างหลังอะ มีตัวอะไรบ้าง
กบ
ไหนชี้ดูดิมีตัวอะไรบ้าง มีสัตว์ตัวอะไรบ้าง
กับตัวเต่า
ไหนเต่าชี้ให้ดู อันนั้นตัวไม่ใช่
กบ
อันไหน
อันนี้
ไหนกบ อันไหนเต่าอ่ะ เต่าสีอะไร
สีส้ม
สีส้ม สีอะไรอีก
สีเขียว
สีเขียว สีอะไรอีก
สีม่วง
สีม่วง
แคะ
มีหมู มีหมูไหม ไหนหมู หมูสีอะไร
สีเทา
เทา สีเทา
แค่
แคะ มันอ้าปากงับ
ไหน อาปาก ไหนอาปากอ่ะ
สีอะไรอะ
สีเต่า
เต่า เต่าหลังตุงเลย
หนูจะจับ นะ หนูจะจับอะไร หนูจะจับทุกคน
ไหนลูกบอลน่ะ
อ๋อจับทุกคน